สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดพันข้าวปุ้นดาดซี้นกินมื้อนี้ แม่เว้าจากไกลๆ แนวนี้ จักเพิ่นว่าได้ยินบ่ สิเฮ็ดพันข้าวปุ้นกินพี่น้องมื้อนี้นะ ลูกชายกับลูกไผ่เพิ่นอยาก กับเอื้อยน้องเพิ่นสิมากิน ยายสอนก็เลยต้มเส้นข้าวปุ้น ต้มเส้นข้าวปุ้นแล้วเรียบร้อยละ เบิ่งหลานจะช่วยลูกเจ้าแซวหลายแม่ลูกบ่ได้ยิน
Guys.
แล้วก็เฮ็ดเส้นข้าวปุ้นไว้ เฮาก็เฮ็ด คือหัวข้าวปุ้น จับข้าวปุ้นบ้านเฮาหั่นแหละพี่น้อง
And then do another one.
จับเส้นข้าวปุ้น
Nothing has changed.
ลูกชายลาวก็สิเฮ็ดกะยอ เฮ็ดเอ็กโรกับเมียลาว แม่ก็แปลว่าเป็นผู้จัดเรื่องสิเฮ็ดดาดซี้น มีซีฟู้ดแด่ มีซี้นแด่ มียอขาวแด่ แล้วก็มีผัก มีเห็ด มีทุกสิ่งอย่างนั่นแหละพี่น้อง I'm gonna make some ดาดซี้น today. Are we gonna have some ดาดซี้น today? I can speak some English too. Everybody come and join us. มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ ยายสอนกับลูกกับหลาน สองน้องเอื้อยลูกสาวเพิ่นก็สิมากินข้าวนำ แต่ว่าน้องชายเป็นผู้ prepare ลูกชายลูกไผ่ แล้วก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วก็จังบอกพวกนั้น พวกนั้นก็มาสินะ เดี๋ยวต้มเส้นข้าวปุ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ยุบมัน จับหัวมันแล้วเฮาก็เอาเมี้ยน เส้นข้าวปุ้นแล้วแล้ว เส้นข้าวปุ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้มากะสิล้างผักบัดนี้พี่น้อง การที่ว่าเฮาเป็นแฟมิลี่เนาะ ครอบครัว มื้อนี้เป็นวันพัก วันอาทิตย์ Sunday. We gonna make some ดาดซี้น Sunday. Eat together. <laughs> กินนำกัน นำครอบนำครัวลูกหลาน ผู้มาก็มา ผู้บ่มาก็บ่มา พวกเขาใหญ่แล้วเขาก็บ่มาเนาะ แล้วก็นี่เด้ อันนี้มันเห็ดดำ อันนี้นะ อันนี้มันเห็ดขาว เห็ดขาวมันมาแนวนี้ เห็ดสดเด้ แต่ว่าอยากอ้าวไก่บ่ได้แม่ว่า เห็ดสด มากหลายเพิ่นเห็ดสด อันนี้แม่นนั่นนะ ผักของจีนนั่นนะ ของ Chinese cabbage เขาเอิ้นน่ะนะ
Bok choy.
บักโชย บักโชย มันเป็นบักโชยลูกว่า เบิ่งยายสิเอาซูใกล้ๆ อันนี้ เขาเอิ้นว่าบักโชย มันเป็นบักโชย <laughs> แล้วก็มันเป็นบักซอยแล้วมันก็เป็นอีหยังอันนี้เขาเอิ้นหยังผักกาดนาบ้านเฮานี่เขาเอิ้นอีหยัง
Chinese broccoli.
เขาเอิ้นว่า Chinese broccoli ว่าซั่นผักอันกัดนาของตัวเองปลูกมันนั่นมันเป็นน่ะนะแค้วแค้วสิไปเก็บเอาแค้วนี่มันก็มาเป็นมัดแนวนี้ เป็นแนวนี้แค่ออกแล้วเขาก็ล้าง
Bring it go downstairs and play.
ซ้ำใส่ทำไปได้ค่ะ
Yes.
แล้วเรียบร้อยแล้วก็
Keep them separated.
เฮ็ดแนวนี้
Keep it separated.
อันนี้กับแบบช่วย
Keep it separated, man. You're gonna say something. Keep it separated. Don't mix it.
เฮ็ดแบบ
Okay, grab that plastic one
ล้างผักล้างหญ้า
Right here.
คันเปิดหมอลำใส่ Asian ใส่นี่ได้
Nope.
No Asian.
โอ้ย
โอ้ยลูกซ้ายข่อยล้ำพี่น้อง โอ้ยเนาะ
Place the bottom with the paper towel, babe. Start unwrapping that. This is good to go.
ลูกซ้ายสอนแม่ลำหลังจากที่เป็นแบบ family นะพี่น้องที่เฮ็ดแบบให้เห็นลูกเห็นหลานน้ำต่อไปนี่นะ
I think making smaller batches is even quick stuff.
ที่เฮ็ดให้เห็นลูกเห็นหลานเห็นเบิดสุขุสุคนหั่นล่ะผู้ใดเป็นครอบครัวเป็นครอบครัว Family เขาเอิ้นนะ Family Channel <laughs> ที่เฮ็ดเป็นแบบ Family Channel เด้อพี่น้องเด้อก็บ่มีแต่ว่าแบบลูกชายหน้าใหญ่ๆคือแม่นี่เด้ลูกข่อยแล่ๆพี่น้องแล้วไปตีกอล์ฟไปตีกอล์ฟยามกลางคืนก็ไปตีโบว์ลิ่ง weekend แล้วนะเรียกแล้วแล้วก็แปลว่า แบบมักอยู่ทางนอก ไปนอกไปนา ยามฮ้อนส่วนหลายแล้วเนี่ยนี่เอาล่างมันออกเลยนี่ค่ะก็ปาดมันล้างเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาใจมาซอยมันออกซอยเขาสิดาดซีนบริเหตุมุนได้พี่น้อง
You're gonna have to cut both bags because
Yeah.
that's separate.
เอานั่นใส่สะกอนแล้วจังขัด
Yeah.
แล้วก็อันคุณเอามานี่ก็มีหมูสามสั้นแน่นี่นะแล้วก็สเต็กสเต็กสิ้นสุดแล้วสิซอยดา
And this one.
ตัวซีฟู้ดกระเซไว้คุณแล้วก็อันนี้ก็เครื่องในยออันนี้นะยอขาว เฮ็ดหลายอันหลายแนวอยู่ นี่ก็เป็นเห็ดขาวเด้พี่น้อง เห็ดขาว
Quite scary.
เห็ดขาวเป็นเห็ดสดเด้อ เป็นเห็ดสดเห็ดขาวอันนี้
Shrimp?
อันนี้ก็ถั่วงอกถั่วงอกมันมาเป็นแบกแนวนี้เด้อ ธรรมดาที่คันแม่นแม่ไปเอาที่แม่เอาอันป้อมๆสั้นๆ แต่อันนี้เราเป็นแบบของ ยาว แม่มักตัวเขาเฮ็ดสั้นๆแต่กี้เคยเฮ็ดเอาอยู่แต่กี้นะ อันนี้เป็นหอมป้อม ผักหอมป้อมเนาะ เขาก็มีอยู่สวน บ่หลายปานใด เพราะว่ามันแก่เบิด มีแต่สิไปเอามิ้นอะไรสิไปเก็บเลยหอมป้อมกันพี่น้อง ผักหอมป้อมได้ดิ ผักหอมป้อมนี่กับบ่แม่นอันนั้นได้มัดหนึงเกือบ2ดอลได้นี่ เดี๋ยวนี้ตัวงามๆเดี๋ยวนี้นะเกือบ2เหรียญได้นี่
No, dollar.
ได้เลยบอกโอ้อันละดอลว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะอันละเหรียญ เพราะว่ายามมียามผักมันถือ อันนี้ของตัวเองก็มีแต่ลูกบ่ฮู้ลูกซื้อมานี่นะ เขาเอิ้นว่าผักแมงแคง ผักแมงแคง เต็มกระถางหนึ่งแม่ป้าใหญ่เอาให้นะลูกบ่ฮู้เราซื้อมาเราบ่ฮู้ว่าแม่มัก หอมหอม ผักแมงแคง อันนี้เป็นหัวสลัดเดี๋ยวพันกระปุ้นแน่ เป็นบ่ลูกชายแม่นะลูกชายแม่สอนนะเราซอยผักซอยหญ้าเราเฮ็ดเอโกสปริงโลแคบมีกับคุณเก่งเก่งได้ ผักสลัด ลูกไผ่เราพร้อมพออยู่เดี๋ยวนี้นะ ลูกไผ่เราพร้อม wrap up ย่านเราเว้าให้ ว่าสิปินไปแล้วเรา wrap up เลย
No?
เรา
I was gonna do a trick.
เรา wrap up
Funny is
เรา wrap up แต่ว่าคันทายเอาเรา she don't know โอเคคันเราบ่ทันได้ฮู้โอเค but if she know she cry like a the video scare her <laughs> เราย่านเราบ่อยากเข้า บ่คือลูกชายแม่สอนได้ ลูกชายแม่สอนเราบ่ว่าหยังลูกชายแม่สอน อันนี้ก็บัวหัวละพาหัวละพาอเมริกาเฮาปลูก หัวละพาไทยปีนี้บ่ทันได้ปลูกทันเทื่อเด้ปีหน้าจังสิเฮ็ดเบิดซุแนว หัวละพานี่ก็เท่าใดนี่ลูก เกือบ2เหรียญหัวละ พา
Yeah, that's expensive.
Yep สิอันนี้มีแพงนี่เกือบ2เหรียญนี่
But we got our own.
ของเขามีแต่ว่าเป็นของอันนะ American basil.
Yeah. Ours is gonna be spicy too.
Yeah. แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าก็แซ่บๆด้วยเวลาเฮาดาดนี่ ห่อนี่ก็บ่ได้แพงนะพี่น้องมีแต่3เหรียญนึงเนี่ย3เหรียญบ้านเฮาก็เท่าได้90บาทเนาะเกือบ100บาทเด้ ก็ not too bad ได้เนาะ not too bad นี่ของสดเบิดลูกชายได้ไปช้อปปิ้งมานี่บ่เป็นผู้อื่นได้เราบ่ให้แม่ไปเราย่านแม่ติดโควิด <laughs> อันหัวผักบัวนี่ซองอะนะ ซองมัดนี่ก็เท่าไหร่นี่ลูก
Dollar.
ซองมัดนี่เหรียญนึงนี่นะ
Expensive.
ซองมัดนี่เหรียญนึงนี่60 บาทนี่นะ ซองมัดนี่นะ <laughs> อันนี้ก็เห็ดเข็มอันนี้นะ ส่วนหลายมันมากินเห็ดแบบเวลาเขาเห็ดดาดซีน อันนี้มันเห็ดเข็ม แต่ว่ายายสอนมักมกใส่ไก่เด้อมกใส่หมูสามสั้น number one เห็ดมก <laughs> เบิ่งลูกชายแม่ ลูกชายล่าแม่สอน อันนี้มันเห็ดอัน black mushroom เขาเอิ้นนะ This is a black mushroom เห็ดดำเห็ดดำเขากระดาดกินได้บ่ได้ดาดให้มันสุกๆเด้ คันสิว่าเห็ดดาดซีนกินนะให้มีเห็ดหลายๆผักหลายๆแกะเป็นใบออกลูก ลูกชายแล้วเห็ดเบิร์ดอันเป็นแนวพี่น้อง แนวใดเขาอยากบอกเขาอยากเห็ดเจ้าซอย onion เจ้าละบ่ลูก
That's for, yeah, for the egg roll I did, but that's for Yatsin.
หัวผักบัวใหญ่เพิ่นมักดาดคือกันเด้อเขาซอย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 เป็นเพียง เวลาเขาดาดซีนดาดเชื่อมดาดหยังหั้นนะ เขาก็เอาใส่พร้อมปนหอมแซ่บหวานๆผักบัวใหญ่
Babe, we got another tray. Oh, the big gray one.
บักนาวนี่ก็สามหน่วยต่อเหรียญนี่นะแม่นบ่ลูก
Dollar. Yeah.
3 for dollar สามหน่วยต่อดอนยามแพงๆนี่สามหน่วย2ดอน <laughs> เดี๋ยวนี้ถือ โอ้ยหลานน้อยตัวเล็กน้อย เออก็มีแต่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดละจังเบิ่งคลิป
You get the kale.
วันละจังเบิ่งคลิปตอนเฮาซอยซีนซอยหยังเนาะ
Yep.
ดัน เด้อถ้าเบิ่งตอนดันเด้อขอขอบใจสบายดี